สวัสดีครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ROV ไก่ Channel นะฮะ วันนี้เราก็ มา solo rank เดียวนะฮะ <coughs> ช่วงนี้อยู่ rank Commander นะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนก็เลือกตัวมากันเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ ก็วันนี้ผมจะมาลงคาฟินี่นะฮะ ทอนน่าจะฟาร์มนะฮะ แต่ดูแล้วทอนไม่ยอมฟาร์มนะงั้นเราฟาร์มเองเลยดีกว่าเราเอา Kriknak ฟาร์มเลยนะทอนยืนเลนนะฮะไม่ยอมเอาตัวฟาร์มมา ก็ item ที่เราเลือกนะฮะก็จะเป็นชุดนี้ไปเลยฮะ เล่นอย่างไก่ Channel นะฮะไม่ต้องคิดเยอะครับ <laughs> ก็เซตเป็นตัวนี้นะฮะพลังแฝงก็ตายเกิดนะฮะ โอเคฮะเรามาดูนะฮะว่า Kriknak ผมจะเป็นยังไงโอ้โหฝั่งตรงข้ามโอ้โหนึกว่าแต่มี Grakk นะฮะถ้ามี Grakk นี่ <laughs> Grakk จริงๆนะฮะ โอเคเราไปพบกันในเกมเลย ว่าวันนี้ผมจะมาเก็บดาวได้หรือไม่กับ Kriknak นะครับ แล้วเจอกันครับผม ครับฝั่งผมก็จะมีอาเลนนะฮะมีทอน carry นะฮะแล้วก็มีลอเรียวยืนกลางแล้วก็มีโตโร่นะฮะ แล้วก็ผมเล่น Kriknak นะครับฟาร์มฝั่งตรงข้ามก็มีนาตยาโจ๊กเกอร์เออร์รอแก๊กแล้วก็ นาคอสฟาร์มนะครับ นี่เราต้อง <coughs> ระวังแก๊กนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาดึง buff ของเราหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องมาลุ้นอีกนะครับว่า ฝั่งเรานะเพื่อนฝั่งเรา จะมาช่วยกันให้ไหม <laughs> ผมก็ต้องเริ่ม buff ฟ้าก่อนนะครับ Kriknak แต่เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเห็นนะบางคนก็ไปฟาร์มแดงก่อนนะฮะ แต่ส่วนตัวผม buff ฟ้าก่อนนะครับมานา <coughs> มาดูนะครับว่าแก๊กเขาจะเดินมานี่หรือเปล่าฮะ เรากดส่งสัญญาณเพื่อนนะฮะ มาดูนะครับโอเคเพื่อนน่าจะมากันให้นะครับ จริงๆเมื่อกี้นี่ผมว่าจะเล่นคาฟินี่นะครับ ว่า นึกว่าแต่ทอนก็จะมาฟาร์มนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาถูก buff ลงหรือยังไงเขาไม่ยอมฟาร์ม ผมเคยเล่นแล้วถ้าเกิดเอาตัว carry ตัวใหม่เมื่อกี้มาฟาร์มนะโอ้โหมันถือว่าโกงมากเลยนะ โอเคฮะแก๊กเขาไม่มานี่นะไม่รู้ว่าเข้าแดงหรือเปล่า โอเคโตโร่เดินไปเช็คแล้วครับน่าจะไม่เข้าฮะ อ้าว ทำไมแก๊กไม่มา หรือว่าแก๊กยังโหลดไม่เสร็จ <laughs> ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะฮะ <laughs> เพราะถ้าแก๊กเข้ามาเนี่ยผมบอกแล้วโอ้โหลำบากเลยนะถ้าเราฟาร์มเอ้า โอเค เมทของเราแพ้ไปนะเมื่อกี้ โหนาตยาน่าจะช่ำเลยนะ นาตยาฝั่งตรงข้ามนะ นั่นครับ เขา flicker หลบเรานะ สวยงามนะฮะ <coughs> ทอเขาทำถูกแล้วที่ต้องให้เราได้คิวไปนะ เพราะเราเป็นตัวฟาร์มนะฮะถ้าเรา ยิ่งเกิดยิ่งดีฮะ <laughs> แต่ด้วงนี่ช่วง late นี่ จะสู้เขาไม่ค่อยได้นะตัวมันบางนะ ช่วงต้นเกมเราทำอะไรได้เราต้องรีบนะฮะถ้าเราเล่นด้วงนะฮะ เจอของแข็งนะ ปิงฮะปิง <laughs> เมดฝั่งผมบอกปิงฮะ เขาแค่ปิงฮะแต่ผมทากเลยฮะ <laughs> นึกว่าแต่นาขอดก็จะเข้านะ ทอนเข้าเช้า โทษทีครับผม ไม่รู้กันจริงฮะเมื่อกี้ <laughs> ไม่น่าเข้าไปตายโง่แล้วเมื่อกี้ ชิบหายแล้ว <laughs> ถอนหัดเล่น ไม่ตายฮะเราอ่อนเองฮะดอกนี้ โอเคฮะรอเลี้ยวเราชัตดาวน์ได้นะไม่ปิงแล้วนะครับ เกือบตายนะเมื่อกี้ เจอนาทียาฉีด โอ้นาตยาแรงจริง นี่น่ารอเลี้ยวเราถึงแพ้ กลับบ้านก่อนนะ <coughs> นาตยาเราต้อง ลงดำหัวทีเดียวต้องจบนะฮะ ถ้าไม่จบดูแล้วเราน่าจะจบแทนนะฮะ โอ้โหป้อมกลางเราแตกแล้วด้วย เรามีพื้นที่เล่นนะ ชักจะลำบากนะป้อมกลางแตก เอ้า ฟาร์มกันนะช่วงนี้ นาคอด โอ้ยเจ็บหนักนะเราต้องกลับบ้านก่อน ว่าจะกลับบ้านนะเมื่อกี้ <laughs> พอดีเห็นฝั่งตรงข้ามมาก็เลย นี่ครับบางจังหวะเราก็ต้องอย่างเงี้ยตัดสินใจครับ <coughs> อย่างที่บอกฮะดวงต้องโฉบให้โดนหัวทับหัวได้ก็จบ แต่ถ้าเกมตามมากๆก็ เราก็จะลำบากนะฮะดวง เพื่อนก็เอามังกรให้2รอบแล้วนะ <laughs> ด้วงเราแรงนะฮะตอนนี้ใช้ได้แล้ว ต้องไปเล่นนาตยาก่อนครับ นาตยาโจ๊กเกอร์นะยืนใกล้ๆ ถ้าเราลงแล้วศัตรูไม่ตายอย่าไปฝืนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะโดนเองนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเข้าแล้วครับ ลงไปขู่นะฮะเมื่อกี้ขู่ไว้ <laughs> มาดูนะ นี่ฮะขู่ให้เขาเจ็บไปก่อนนะฮะ ขู่ได้ฮะ แต่ ดันโผล่ไปเจอโจ๊กเกอร์พอดี <laughs> ถ้าไม่เจอโจ๊กเกอร์เมื่อกี้ก็สวยแล้วนะเรา โอเคฮะตอนนี้ ทอนเราก็ไปตีป้อมบนแตกนะฮะ ถือว่าสวยงามนะฮะโจ๊กเกอร์ต้องลงไปกันนะฮะป้อมกลางเราอาจจะได้ <coughs> บัฟฟ้าสำคัญนะฮะ พวกเราเล่นคลิกแน็ก นะฮะป้อมกลางเราได้นะฮะ ตอนนี้เราเริ่มจะ ไอ้นี่ขึ้นมาหน่อยละตีตื้นขึ้นมาหน่อยละ โอ้โหน่าจะยาว โอเคครับตอนนี้เงินเรานำอยู่นะครับ จริงๆก็อยากเอานะฮะมังกรแต่ว่า เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาดักก่อน ผมคิดว่านาคอตน่าจะมา ไม่มาครับไม่มาก็ลงเลยฮะ ให้เพื่อนกันไว้ก่อน นี่ฮะเราได้แล้วครับ โอเคได้แต่เกิดมาละ ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะได้แต่เกิดมา <laughs> เจอพลังดวงเข้าไปครับ นาคอดหนีไม่รอดเลยฮะ <laughs> เมื่อกี้เรามีตายเกิดนะเลยกล้าบินเข้าป้อม <laughs> ถ้าไม่มีก็ไม่กล้านะครับ บางครั้งมันก็เป็นการสร้างโอกาสนะครับสร้างโอกาสให้ทีมแต่ว่า ตรงนี้เราพลาดนะเราไม่เข้าไปแก๊งกับเพื่อนนะฮะแต่ว่า เรามีตายเกิดนะฮะเรารอดได้ฮะ ช่วงนี้เราต้องไปก่อน ขายใจเกิดทิ้งนะครับแล้วก็เอาพลังโจมตีเข้ามา ผมเอาเป็นดาบคิเลยแล้วกันครับ เนี่ยดาบคิก็จะแรงขึ้นมาหน่อยฮะ คลิปครับแยกให้หมดครับ มาฮะเราต้องมาเปิดมังกรอีกรอบนึงนะครับ เขาตาย2ตัวนะฮะตอนนี้เรา เราต้องเปิดระเบิดป้อมกลางนะครับมาปล่อยไกลๆไปก่อน นี่ครับเพื่อรักษาระยะเวลานะแล้วก็ ไปฟาร์มกันอยู่ที่ ไปโจมตีด้านนู้นแล้วฮะ ล่างนะครับเพื่อนตอนนี้ไปล่างแล้วเปิดลำล่างหมดละ เราก็เดินไปเสริมนะฮะไปช่วยนะฮะตอนนี้เขาตาย2แล้วนะครับ โอ้โห เจ็บหาย โจ๊กเกอร์ยิงตายก่อนนะ ส่วนโจ๊กเกอร์เองก็ อ๋อมีตายเกิดนะครับ เสียดายนะรอเลี้ยวเราไอ้นี่ไปฮะ นี่ครับ <coughs> ถ้ารอเลี้ยวเรา ไอ้นี่กว่านี้หน่อยน่าจะดีนะเมื่อกี้ เราก็ยังคะแนนฟาร์มอยู่นะฟาร์มนำอยู่ ผมขายฟาร์มนะ หายเลย รวยครับคลิปเยอะอย่างเงี้ย เพื่อนบอกแล้วฮะ เอ้า บัฟฟ้าเพิ่งเกิด เมื่อกี้ก็สายเข้านะฮะ โอ้โห พลาดเลยฮะ โดนสวนกลับมาแรงมากเลย นี่เราไม่รู้ว่าเราโดนดักอีกหรือเปล่า บัฟฟ้าเราคงโดนแย่งแล้ว เอานี่ฮะ แท้งไปไหน ทีมไปไหน เดินเดินก็ระวังนะฮะ แต่นาตยาเขาโหดมากเลยนะ ผมเล่นเล่นดูเนี่ย ฟาร์มไม่เท่าไหร่อะ นาตยาโจ๊กเกอร์เขาโอเคแหละ แทงมาอย่างนี้ก็พลาดแล้วครับแทง ระวังแค่โจ๊กเกอร์เขานะฮะโจ๊กเกอร์เขาแรงฮะนี่ไงจังหวะนี้ครับเพื่อนไม่มา ตัวได้เปรียบแล้วไม่มาครับไปไหนวะ หรือเพื่อนอยากได้ ไอ้นั่นอีกแล้วเหรอ เขาน่าจะตีคองกันหรือเปล่า ตีป้อมก่อนนะเราเอาป้อมก่อนนะได้ป้อมแล้ว เดี๋ยวชวนเพื่อนไป โอเคครับผม ว่าจะชวนเพื่อนไปตีคองนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ <laughs> ก็โอเคฮะนี่นะครับถ้าเวลาเกมได้เปรียบแล้วถ้ามีโอกาสตีป้อมได้มันต้องเข้าตีอย่างเงี้ยฮะ ถ้าไม่งั้นเกมพลิกขึ้นมาก็จะเสียดาวแล้วก็เสียใจนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปนะฮะถ้าเพื่อนคนไหนชมก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ กดติดตามด้วยก็ดีนะครับสำหรับคลิปใหม่ๆของเรา ก็ครั้งนี้ก็เก็บชัยชนะไปได้ฮะอยู่แรงคอมมานเดอร์ฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ